รถโรยทรายโรยปุ๋ยโรยเมล็ด นะครับเป็นของเก่านำเข้านะครับเก่านอกมา แบบแมนนวลนะครับแบบเข็นนะครับ รีวิวให้ลูกค้าดูคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ท่านใดสอบสอบถามได้นะครับท่านใดสนใจสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ ดูรีวิวภายในนะครับมีตะแกรง ตะแกรงพลาสติก มีรู ครับ กระบะ กระบะพลาสติกฟ้างประมาณสัก ฟ้างคูณยาวสี่สิบคูณเจ็ดสิบห้า ลึกหรือสูงนี่ว่าประมาณสามสิบเจ็ดเซนนะครับ นี่ใช้ระบบแมนนวลแบบเข็นตัวนี้เป็นจานหมุน นะ นี่มีเฟือง นี่นะ มีเฟืองมีรูใช้ล้อขับ แบบแมนนวลเลยนะ มีสามคัน เหมือนกัน ที่เราลองใส่ทรายดูนะครับ ใส่ทรายดู ทรายเปียกจะลงไหมนะ
ทรายเปียกจะลงยาก
ตัวนี้เปิดปิดนะเปิดปิดรู เห็นไหม นี่เหมือนกันนะครับ อ่าลงมาแล้วเนี่ย เนี่ยมันลงมาแล้ว ใช้ระบบเฟือง เพลาล้อมาปั่นเฟือง ต่อแกนหมุนขึ้นมานี่ นะ
จะออกก็
ตัวตัวนี้เป็นตัวโยกเปิดปิดนะเปิดปิดรูใช่ไหม
เปิดปิดดู
อ่าลองโยกดู นะ เราทดสอบให้ ให้ดูคันหนึ่งนะครับระบบเดียวกันนะครับเนี่ย มีอยู่สามคัน แต่สีแดงเนี่ยเป็นถังกลมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสักสามสิบเจ็ดเซน ความลึกความสูงนี่ ก็ประมาณ สามสิบสามเซนนะครับ นี่มีรูมีจานเหมือนกัน นะฮะ วันนี้ยกเปิดปิด มีรูมีจานเหมือนกันนะครับเนี่ย นะ ตัวแดงนี่ราคาถูกกว่านะ นะ ใช้ระบบล้อปั่น ลองลองลองเข็นดูดิ
ว่าจะออกก็
นี่ไง เนี่ยเอาเขย่าเขย่าลงไปก่อนเนี่ย ให้ยาวหน่อยให้ให้ทรายลง เพราะมันเป็นทรายเปียก
ใส่เกียร์
มันจะหมดแล้วเนี่ย
ไม่ลง
โรยทรายโรยเมล็ดพืชผลการเกษตรอะไรพวกนี้นะครับ เรา รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่ะ สะบัดทีเมตรฝ่าสองเมตรเหมือนกันนะเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย นะเข็นเร็วก็ไปเร็วอะสะบัดแรงใช่ไหม
ไป ไปปื๊ด แต่มันสั่นเปียก
ทรายเปียก ได้เลยนี่นะ โอเคลอง โยกตัวนี้ดูหน่อย
ตัวไหน
อ่าตัวนี้แหละสีเขียวเนี่ยอ่า ตัวนี้ไม่ได้ใส่ทรายไว้นะครับ นี่หมุนระบบใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เอาสีแดงมา นี่ เป็นจานหมุนนะครับ เราทดสอบให้ดูเท่าคร่าวๆนะครับ โอเคนะครับลองเข้าไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ